เพื่อช่วยลดขยะในโรงเรียน 2 เพื่อฝึกความสามัคคีในกลุ่ม 3 เพื่อลดค่าใช้จ่ายและรู้จักแบ่งเวลาให้เกิดประโยชน์ค่ะ เป้าหมาย 1. สามารถช่วยลดขยะจากไม้ไอศกรีมในโรงเรียนได้ 2. ได้ความสามัคคีในการทำงานของสมาชิกในกลุ่ม 3. ได้รู้จักบริหารจัดการเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ปัญหาที่พบนะคะ 1. มีขยะจากไม้ไอศกรีมและกล่องกระดาษลังในห้องเรียนและในโรงเรียนค่ะ 2 นะคะ ยังมีนักเรียนที่ยังขาดจิตสำนึกในการจัดการขยะในห้องเรียนค่ะ